ครับสวัสดีครับทีนี้เราก็มาต่อกันนะครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอที่ได้จากการบันทึกการสอนนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับจากการใช้โปรแกรม โอ บี เอส Studio นะครับ จากนี้นะครับเราจะมาใช้โปรแกรมในการตัดต่อนะครับที่ชื่อนะครับ Movavi Video Editer นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งหลังจากท่านติดตั้งเสร็จนะครับก็สามารถเปิดเข้ามาได้นะครับ เมื่อเข้ามาสู่โปรแกรมนะครับให้เราเลือกตัว Create Project in Full Feature Mode นะครับ โอเค ในการติดตั้งครั้งแรกนะครับ บางคนนะครับ จะต้องนะครับ เข้ามาดาวน์โหลดนะครับซึ่ง นะครับดาวน์โหลดพวก เครื่องมือต่างๆอย่างเช่นตัวแรกครับ ในส่วนของตัวแรกที่เป็นนะครับ import ไฟล์ต่างๆนะครับตัวนี้ อย่างเช่นตัวแรกก็คือเป็น my file นะครับ my file ก็คือเป็นไฟล์วิดีโอต่างๆเช่น add media file record video นะครับตัวนี้คือการบันทึกวิดีโอจากกล้องที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับเราสามารถบันทึกภาพวิดีโอเราเข้าไปแล้วก็สามารถตัดต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็คือเป็น add folder ก็คือเพิ่มมาเป็นโฟลเดอร์เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ record screencast ตัวนี้นะครับ จะเป็นการบันทึกหน้าจอของเรานะครับแต่ตัวนี้ นะครับ จะยังใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้เพราะว่าต้องได้นะครับเขาเรียกว่าต้องใช้แบบ ที่เขาลงทะเบียนนะครับต้องซื้อครับพูดง่ายๆแต่ตัวที่เราจะใช้ก็คือเป็นการตัดต่อนะครับวิดีโอนะครับ ในส่วนอื่นๆครับที่อยู่ในส่วนของการ import ไฟล์ต่างๆนะครับจะมีพวกเสียงนะครับ <coughs> ก็จะมี ไฟล์เสียงต่างๆที่เราสามารถนำมานะครับ แทรกใน งานของเราได้นะครับ อันนี้เนื่องจากผม ได้โหลดมาติดตั้งนะครับติดตั้งเรียบร้อยตั้งนานนะครับแล้วก็ใช้งานเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นคนที่ติดตั้งครั้งแรกนะครับไฟล์พวกนี้เราจะต้องมานั่งดาวน์โหลดเองนะครับ ก็คือนั่งดาวน์โหลดไฟล์จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือเครื่องเราต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มาให้ครบนะครับ ถึงจะสามารถใช้ไฟล์เสียงพวกนี้ได้นะครับ เช่นเดียวกันครับกับพวก music ต่างๆครับ music ก็เช่นกันเราต้องดาวน์โหลดนะครับ sound effect พวกนี้นะครับ เราจะต้องดาวน์โหลดซะก่อน ไปจนถึง background ครับพวกนี้ก็ต้องดาวน์โหลดให้ครบนะครับต้องนั่งดาวน์โหลดซะก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาครบทุกตัวแล้วนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดมาครบทุกตัวแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรมก็จะมีนะครับข้างล่างก็จะเป็นไทม์ไลน์ครับ ไทม์ไลน์หรือ storyboard นะครับเป็นส่วนที่ใช้ในวางนะครับในการวางไฟล์วิดีโอต่างๆเพื่อติดเอามาตัดต่อนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Preview ครับ ส่วนนี้เป็นแสดง Preview วิดีโอนะครับ อ่า หลังจากที่เราดูในส่วนของการ Import ไฟล์นะครับ ตัวที่สองนะครับ เป็น เอฟเฟกต์นะครับ ต่างๆนะครับ เอฟเฟกต์ใส่วิดีโอนะครับ เป็นเอฟเฟกต์มีหลายตัวนะครับ เอฟเฟกต์ตัวต่อไป Transition ครับ คือการเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนฉากนะครับ เห็นไหมครับ การเปลี่ยนฉากระหว่างซีนระหว่างระหว่างคลิปนะครับ เราสามารถเลือกแทรกได้นะครับ T ก็คือตัวนี้เป็นตัวการแทรกครับ แทรกข้อความต่างๆนะครับ ก็จะมีรูปแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับ อาจจะแทรกสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ลงไปในงานเราได้นะครับ สติกเกอร์ object ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของภาพเคลื่อนไหวนะครับ เป็นลักษณะเป็นเครื่องเรียกว่าเครื่องหมายครับ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นเครื่องมือก็ลูกเล่นคร่าวๆนะครับ อ่า ทีนี้นะครับเราจะเข้าสู่ อ่า วิธีการนะครับ วิธีการแทรกนะครับ การสร้างงานนะครับ สมมติตอนนี้ผมจะนำเข้าไฟล์ที่มาจากนะครับ การบันทึกของเราเมื่อกี้ครับ ผมก็กลับไปดูที่โฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่เราบันทึกไว้นะครับ วิธีเอาเข้าสู่งานผมใช้วิธีง่ายครับ ผมลากนะครับ ลากมาวางไว้นี้เลยครับ นี่เอามาไว้ตรงนี้เลยครับ ซึ่งการตัดนะครับ เราก็ต้องฟังก่อนครับ วิธีฟังคือนะครับ ส่วนแถบข้างบนตัวนี้นะครับ จะเป็นแถบเวลานะครับ จะเป็นตัวเลขนะครับ เป็นแถบเวลานะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกนะครับ เลื่อนนะครับ แล้วก็กด play นะครับ ซึ่งการกดเล่นและหยุดนะครับ สามารถกดกดที่คีย์บอร์ดครับ คือกดที่แป้น Space Bar นะครับ เป็นการเล่นนะครับ เราก็ฟังไปเรื่อยๆครับ ก็ทำง่ายๆครับ ก็คือนับหนึ่ง สมมุติเราก็ฟังไปเรื่อยๆว่าเออ เสียงพูดตัวนี้ ช่วงที่เราบันทึกอย่างเช่น ตัวนี้เรานับ ตัวนี้สมมติว่าตัวนี้นับหนึ่ง สอง สาม สมมติว่าผมย่อไว้ก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อ่า ตรงนี้ได้แล้วนะครับ ตรงนี้คือช่วงที่ผมนับหนึ่ง สอง สาม คือผมจะเริ่มจากตรงนี้ไปเลย จะใช้คลิปตัวนี้นะครับ ผมใช้วิธีนะครับ split นะครับ ก็คือแยกคลิปนะครับ คือตัดคลิปนะครับ split ตัวนี้ออกนะครับ ก็คือเราจะได้คลิปตั้งแต่ส่วนนี้เป็นต้นไป คือเริ่มจากการบันทึกครั้งแรกปุ๊บนะครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับ ผมก็จะฟังครับ ฟังไปเรื่อยๆครับ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม ครับสำหรับวันนี้ผมจะมา นี่ สมมติว่าผมมาจบตรงนี้นะครับ อย่างเช่นเรานับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ผมจบตรงนี้นะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ ผมก็สั่งตัดตรงนี้ออกนะครับ ก็คือเราจะได้ชิ้นงานแล้ว วิธีขยายครับ ตรงนี้รู้สึกว่าถ้ามันแคบหรือว่ามันเล็กไปเราวิธีขยายครับ ให้กด Control นะครับ ที่คีย์บอร์ด Control แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งของเราครับ บนเมาส์นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกครับ ครับ คือขยายและย่อขยายนะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ส่วนที่เราต้องการแล้วคือตรงนี้ผมตัดไว้ตรงนี้ ตัวข้างหน้าเออคือผมไม่เอาครับ ตัวนี้ผม delete เลยครับ ตัวหลังเหมือนกันครับ กด delete อ่า อ่า หลังจากที่ผมได้คลิปที่ผมต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะมาแทรกเป็นข้อความ title นะครับ อย่างเช่นผมใช้ตัวนี้นะครับ เป็น title นะครับ ผมก็ลากนะครับ อันนี้มาวางไว้ข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็น title แล้วนะครับก็จะเป็น title แล้วก็สามารถแก้ไขโดย ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ผมพิมพ์คำว่า welcome นะครับ อ่า ทีนี้นะครับเราสามารถนะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือในการตั้งค่าฟอนต์นะครับ ข้างบนนะครับ เป็นการตั้งค่าฟอนต์ ตั้งค่าสีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ครับ สีครับ จะสีอะไรครับผม ครับ อันนี้คือเราตั้งค่าตัวอักษรนะครับ สมมติว่าผมพอใจแล้วแค่นี้นะครับ ได้แล้วนะครับ เป็นข้อความ จากนั้นถ้าผมต้องการอยากได้เป็นข้อความปิดท้ายครับ ผมก็ใช้วิธีเดียวกันครับ อาจจะหาอีกตัวอื่นครับ มาลากมาวางต่อท้ายนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แก้เหมือนกันครับ พิมพ์คำว่า the end ครับ โอเค คือจบนะครับ แล้วก็ปรับแต่งพวกรูปแบบอักษรนะครับ ผมตั้งเป็นอักษรสีเขียว โอเค แล้วก็คือได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ หรือนะครับแม้กระทั่งนะครับเราต้องการ จะแทรกข้อความต่างๆนะครับ เอาเป็นแบบข้อความอื่นๆครับข้อความโดดๆแบบนี้นะครับ จะมีข้อความหลายรูปแบบครับ สมมติพอเอาตัวนี้มา มาแทรกข้อความระหว่างคลิปก็คืออยู่ช่วงที่มีคลิปนะครับอย่างเช่นช่วงนี้ผมอธิบาย นี่ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับเพื่อแก้ไข ผมอธิบายช่วงคลิปนี้ว่าเป็นอย่างเช่นเป็น music เงี้ย ผมก็ตั้งค่านะครับตั้งค่าสีนะครับให้ โอเคตั้งค่าสีให้มองชัดเจนนะครับ โอเคตั้งค่าเสร็จ ขยับครับ ขยับให้ตำแหน่งที่โอเคให้มัน ดูเหมาะสมนะครับแล้วก็ตัวไม่ใหญ่เกินไปนะครับ เราสามารถย่อขยายได้ครับ ย่อขยายได้แล้วก็ ปรับตำแหน่งได้ครับ อันนี้คือการวาง นะครับ การวาง ข้อความให้ตรงกับคลิปนะครับอาจจะวางช่วงที่ เราอาจจะแทรกนะครับ แทรกเป็นข้อความชื่อชื่อผู้สอนชื่อวิชาเงี้ยเราสามารถแทรกข้อความไว้ระหว่างคลิปได้นะครับ จะลองเล่นดูครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เล่นมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บ
ครับเราสามารถตัดต่อได้อย่างเช่น
นี่
ฉากที่จะเปิดวิดีโอ
โอเค อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างครับผมเสียงเสียงอาจจะไม่นะครับ อาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างครับว่าเออการตัด ทำยังไงการแทรกอักษรทำยังไงนะครับ
อย่างเช่น ครับเราสามารถตัดต่อได้อย่างเช่น
ทีนี้สมมติว่าผมใส่ ข้อความใส่อะไรให้ตรงให้เรียบร้อยนะครับการบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ไปที่นะครับการ export ครับก็คือการส่งออกไฟล์ให้เป็นวิดีโอนะครับผมแนะนำให้เป็นตัวนะครับตัวแรกก็ได้ครับผม เอ็ม พี เอช จุดสองหกสี่ นะครับ ตั้งชื่อไฟล์นี้มันจะเอาชื่ออะไรนะครับผมจะเป็น test นะครับ สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ตำแหน่งที่ติดตั้งเอ้ยไม่ใช่ครับขออภัยตำแหน่งที่บันทึกครับผมเอาไว้ที่ วิดีโอแล้วกันครับแล้วก็ select folder นะครับ ส่วนนะครับ quality นะครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาคุณภาพแค่ไหนนะครับมีทั้งดี นะครับ สูงแล้วก็สูงมากนะครับ ส่วน resolution ก็คือเอาตัวนี้เลยครับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ส่วนตัวนี้ file size นะครับมันจะขึ้นอยู่กับ เราเลือกตัวนี้ว่าเป็นอะไรเป็น high หรือ highest นะครับเดี๋ยวจะลองเลือกตัวนะครับ high เห็นไหมครับไฟล์จะเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเมกะไบต์ ตัวที่ดีที่สุดก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้นะครับ ส่วน duration ก็คือ ความยาวของคลิปนะครับ ว่ากี่วินาทีนะครับ กี่นาที กี่วินาที ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบสาม วินะครับ ซึ่งนะครับ นอกจากเราจะบันทึกนะครับ เป็นวิดีโอได้นะครับ มันยังสามารถบันทึกเป็นแบบอื่นได้นะครับ สังเกตตรงนี้ครับ ตัวแรกคือวิดีโอนะครับ ตัวที่สองเป็นเสียงครับ ก็คือได้เฉพาะเสียงอย่างเดียวครับ ตัวนี้บันทึกเป็นเสียงอย่างเดียว ส่วนตัวที่สามนะครับ เป็นสลับบันทึกลงในเครื่อง อย่างเช่นเพื่อพวกขอไปครับ อย่างเช่นเครื่อง iPhone เครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ เราสามารถบันทึกได้ หรือแม้กระทั่งนะครับ เป็นอัพขึ้น YouTube นะครับ สามารถอัพขึ้น YouTube ได้นะครับ อัพโหลดได้ นะครับ แล้วก็สามารถนะครับบันทึกเพื่ออสามารถไปเปิด นะครับในเครื่อง เครื่องทีวีสมาร์ททีวีต่างๆได้ครับ มันก็จะมีรุ่นให้ระบุเลยครับว่าเป็น ทีวีรุ่นไหนนะครับ อันนี้ก็ดีดีไปอีกแบบครับโปรแกรมนี้ แต่ผมจะเลือกเป็นมาตรฐานครับวิดีโอนะครับ ก็คือตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้เอาเป็นกูดนะครับ เอาเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดที่ปุ่ม Start ครับผม ทีนี้แล้วก็รอครับผม ถ้าเครื่องที่สเปคสูงหน่อยก็จะ ขับการ render ก็การเซฟงานก็จะจะเร็วมากครับ จะเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเครื่องสเปคที่กลางๆก็จะโอเคนะครับ โอเค หลังจากที่โปรแกรมบันทึกเสร็จนะครับ มันจะถามว่าคุณต้องการเปิด ไฟล์ เปิดโฟลเดอร์ที่เราบันทึกไว้หรือไม่ครับ ผมเลือกโอเคครับ ก็คือเปิดเลยครับผม นี่มาแล้วครับ มันจะมีเสียงเตือนครับเวลาเราบันทึกเสร็จ โอเค ผมจะลองเปิดดูครับผม นี่มาแล้วครับ
ครับ เราสามารถตัดต่อได้ อย่างเช่น
อ่าโอเค
ฉากที่จะเปิดวิดีโอปุ๊บ ผมก็ต้องเปิดก่อนว่าเออ
โอเคครับ อันนี้คือตัวอย่างการเปิดครับ โอเค เราได้แล้วนะครับหนึ่งไฟล์หนึ่งชิ้นงานครับผม ต่อไปก็อย่าลืมครับ เราก็ไปที่อย่าลืมเซฟงานนะครับ ก็คือไปที่ นะครับ เซฟนะครับ ไฟล์ save project นะครับ ผมก็เลือกเป็นนะครับ เลือกตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จะบันทึกไว้ไหน ผมบันทึกไว้ที่วิดีโอแล้วก็ อี เอ็กซ์ วัน นะครับ โอเค เซฟไว้นะครับ โอเค หลังจากนี้ก็เสร็จครับผม ในการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆครับผม สำหรับการสาธิตในการตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม Movavi Video Editer นะครับ ก็ขอจบ คลิปลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม